เพลงรักจางที่บางปะกง ประพันธ์และขับร้องโดยอาจารย์สดใสรุ่งโพธิ์ทอง เป็นบทเพลงลูกทุ่งอมตะที่หลายคนรู้จักกันดี บอกเล่าเรื่องราวความรักที่จางหายเปรียบเปรยกับสายน้ำบางปะกง แต่วันนี้การเดินทางกลับมาออกหน่วยผ่าตัดต้อกระจกให้ชาวบางปะกงอีกครั้ง ทำให้บทเพลงที่นึกถึงนี้ได้กลายเป็นเพลงรักไม่จางที่บางปะกงแล้วนะคะ Chance for Sight ตอน รักไม่จางที่บางปะกง วันที่ สิบสามถึงสิบสี่ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด หน่วยผ่าตัดต้อกระจกเคลื่อนที่โรงพยาบาลจักษุบ้านแพ้ว เดินทางมาตามสัญญาที่ได้ให้ไว้กับคุณตาคุณยายชาวอำเภอบางปะกง จังหวัดฉะเชิงเทรา โดยครั้งนี้มีผู้ป่วยต้อกระจกได้รับการผ่าตัดมากถึง สามร้อยสามสิบเจ็ด ราย ซึ่งทีมจักษุแพทย์ต้องใช้เวลาผ่าตัดผู้ป่วยตลอด สอง วันเต็ม ภายใต้การอำนวยความสะดวกในพื้นที่ของโรงพยาบาลบางปะกง มีพี่ๆเจ้าหน้าที่และจิตอาสาจากหน่วยงานต่างๆ ร่วมดูแลผู้ป่วยและญาติ ทำให้การผ่าตัดผ่านไปอย่างเรียบร้อยราบรื่น เมื่อทีมงานเปิดผ้าปิดตาออกเพื่อให้จักษุแพทย์ได้ตรวจติดตามอาการหลังผ่าตัดเสร็จ ช่วงเวลาที่เต็มเปี่ยมไปด้วยความสุข ความอบอุ่นและรอยยิ้มของทั้งผู้ให้และผู้รับก็เกิดขึ้นมา ราวกับว่าพื้นที่พักฟื้นตรงนี้มีทุ่งดอกไม้สวยงาม มีแสงแดดอ่อนๆส่องลงมาในยามเช้า ผู้ป่วยทั้ง สามร้อยสามสิบเจ็ด คนได้รับการผ่าตัดอย่างปลอดภัย และไม่มีภาวะแทรกซ้อนใดๆ ภาพจางๆของชาวบางปะกงกลับมาชัดเจนอีกครั้งด้วยการได้รับโอกาสที่ยิ่งใหญ่ และแม้ว่าบางปะกงน้ำยังคงขึ้นขึ้นลงลงไปตามธรรมชาติ แต่บทเพลงรักจางที่บางปะกงในวันนี้ได้กลายเป็นรักไม่จางที่บางปะกง ด้วยสายใยแห่งความรักความเมตตาและความเสียสละที่ช่วยให้ผู้คนกลับมามองเห็นความงดงามที่เรียกว่าน้ำใจ การเดินทางร่วมสร้างโอกาสในการมองเห็นครั้งนี้ขอขอบพระคุณกระทรวงสาธารณสุขสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติหรือสปสช สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดฉะเชิงเทราท่านผู้อำนวยการโรงพยาบาลบางปะกงและพี่ๆเจ้าหน้าที่อาสาสมัครสาธารณสุขที่น่ารักทุกท่านรวมถึงผู้สนับสนุนทุกภาคส่วนที่ร่วมภารกิจช่วยให้ผู้ป่วยได้รับการผ่าตัดตาสำเร็จไปอย่างราบรื่นมูลนิธิสุทธิรัตน์อยู่วิทยาพันธมิตรผู้ร่วมขยายโอกาสในการมองเห็นสู่สังคมไทยทั่วประเทศสุดท้ายนี้ขอขอบพระคุณคุณตาคุณยายชาวบางปะกงที่ไว้วางใจหน่วยผ่าตัดต้อกระจกเคลื่อนที่โรงพยาบาลจักษุบ้านแพ้วได้สร้างโอกาสในการมองเห็นให้กับทุกคนในครั้งนี้นะคะไม่ใช่แค่บางคนแต่ทุกคนควรได้รับโอกาส Chance for Sight ร่วมสร้างโอกาสในการมองเห็น